เอาละครับทุกคนกราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม One Punch Man The Strongest Man กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มกาชาอีกแล้วนะ จะมาเกลือให้ทุกคนดูอีกแล้วทุกคน <laughs> นี่ครับผมนะ ซึ่งวันนี้ผมมีจำกัดนะทุกคนนะแค่หกสิบหกใบเท่านั้นนะครับ ก็คือ มันเป็น ตัวที่ผมแบบโคตรอยากจะได้นะราชาทะเลลึกเนี่ย แต่ครั้งที่แล้วครับสองร้อยใบมันไม่ออกเลยนะคน ออกมาแต่อาชูล่าคาบุโตะ ซึ่งรอบนี้ครับ อ่า เรทอัพมันมาแล้วทุกคน นี่ ในการอัญเชิญจำกัดเวลาเปิดได้รับราชาทะเลลึก ครั้งสองครั้งเป็นสี่เท่าของโอกาสเปิดรับการ์ดเอเดนาตัวอื่น มา แต่คืออยากทดลองเล่นดูไงทุกคนว่ามันจะออกจริงไหมทุกคน นะ โอเคครับ ไม่พูดมากเสียเวลาล่ำทำเพลงแล้วก็ เราจะไปสุ่มกันเลยนะครับ เราจะเปิดด้วยการอัญเชิญทั่วไปสักสิบครั้งก่อนเลยนะทุกคนนะครับ เพื่อเรียกดวงเราก่อนนะ โอเค กดเลย ป๊าบป๊าบปึ๊บอื้อหือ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  ยืนยันไปครับผมแล้วกันก็ ไปกดที่ตู้อัพกำหนดเลยครับทุกคน กดครั้งแรกก่อนนะครับ โอเคผลผล โอ้โห ไอ้หนุ่มแม็กมดไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้หนุ่ม อะไรใช่ไหมไม่ใช่ โอ้โหทุกคน <laughs> อ่ามาตัวแรกเลยทุกคนอะไรวะเนี่ย โอเคโอเคเอาใหม่ กดบิกหนึ่งทีครับผมหนึ่งครั้ง โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ยไม่อะไรทุกคน กดนี่หนึ่งครั้ง อะไรวะ เฮ้ย ไม่อะไม่ โอ้โห ออกแต่อา อ๋อเอาดิ เฮ้ยมา โอ้โหสเน็ก <laughs> โอ้ย สุด โอ้โห ไปทีนึง โอ้โห ดวงหมดแล้วมั้งเนี่ย โอเคทุกคน ลุยรถ เอเดนาเอเดนาเอเดนา โอ้ย กดครั้งเดียวนี่คือมันเกลือนี่ใช่ไหมเนี่ย โอเคกดอีกครั้ง โอ้โหแม่งหัวเราะยอกู กดไปอีก โอ้โห โอ้โห โอเคทุกคนครับ โอเค ผมว่า มันคงไม่หวังนะเอเดนาไม่หวังจริงๆก็ หกสิบใบมันไม่พอหรอกจริงๆ โอเค เริ่มกันเลยดีกว่าเมื่อไม่เสียเสียเวลา นะทุกคนนะ จริงๆ <laughs> เกลือแน่นอนเลยครับทุกคนคลิปที่แล้วก็เกลือคลิปนี้ก็เกลือ โอเคไปเลยสิบสิบใบหกครั้งจบๆไปเลยทุกคนไปกดเลย เอาผลเนี่ยโอเค อือหือ กับคู่ต่อสู้ไหนก็ไม่เคยอ่อนข้อให้ตัวอะไรเนี่ย โหบิดคิง เอาดิเอาดิมาดิเอเดนาโอ้โห ฉันขำออกนะใช่ตอนนี้ขำออกเลยจริงๆอืมสมัยแมน โอ้ยโอ้โห ขอเอเดนาขอ เอส เอส อาร์ ครับขอ เอส เอส อาร์ หน่อย โอ้ยอยากได้อะตอมิกแบบห้าดาว ไม่น่าจะได้ก็ขออะตอมิกก็ได้นะ ขอได้เถอะคลิปนี้ขอได้เถอะคลิปนี้ขอหน่อยเถอะ มาดิมาดิโอ้โห ไม่อยากถูกคันแล้วก็เฮ้ยตัวเราเนี่ย โอ้โห ผู้สงสาร เออ กดมันรีรอกดไปเลย มาดิมาดิเดนะออกหน่อยเถอะโอ้โห เอเดนาตัวแรกเลย โอ้โอ้เอเดนากรอบสีทองทองกรอบสีทองทองโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะเนี่ย โอ้ โหไม่มีหวังแล้วทุกคนไม่มีหวังแล้วจริงๆมีไม่มีหวังแล้ว โอ้ กำจัดเหล่าฮีโร่ให้หมดสิ้นแล้วโลกใบนี้จะเป็นของเราพวกเรา ราชาน้ำฟ้าใช่ไหมเนี่ย โหได้อีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้เฮ้ย ทำไมมันได้แต่อาวะได้ตัวเดียวเอง เอาละทุกคน <laughs> สองครั้งสุดท้ายแล้วทุกคนนะครับเออตอนนี้ก็ เอาจริงไม่ได้ละมันไม่น่าได้ละจริงๆคือ จบเลยนะอย่างเงี้ย โอ้โห มาอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ย แน่ใจนะว่ามันเป็น rate up ของราชาทะเลเนี่ยทำไมราชาน้ำฟ้าออกสามสามรอบติดเลยนะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เกิน โอเค เดี๋ยวสิบครั้งสุดท้ายเราก็จะกดทีละใบไปนะครับไม่หวังอะไรจริงๆโอเค ไม่หวังอะไรตอนเนี้ยคือมันไม่น่าออกอะไรจริงๆโอ้โหสาวว่าจะออกไม่ออกอีกแล้ว นะ โอเคกดไปเลยไม่สนใจแล้ว ให้หมดหมดไป อะไรเนี่ย โอ้ย สปริงมาแต่ โอ้ย โคตรเกลือเลยจริงๆ เล่นนาก็ไม่ออกเลยคลิปนี้ทุกคน โอ้ย โอ้โหอย่าล็อกกูด้วย โอ้ย โอ้ย สรุปครับ ไม่ได้อะไรกลับมาเลยจริงๆ ป้าไหนก็จะหมดแล้วเอาให้หมดไปเลยแล้วกันกดไปเลยสิบที อะไรเนี่ยอีกแล้วเหรอ บิสคิง ดีอยู่นะดีไปแบบเอาไว้ ตีบอสได้ มันก็ยังดีอ่ะ ไปให้หมดเลยกดไปให้หมดเลย เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบอ่าโกลเด้นบอลสวยสวยสวย กำลังปั้นเลย โอเค ครั้งสุดท้าย เคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ <laughs> โอเคโอเค โอเคได้โกลเด้นบอลสองครั้งติดเลยอ่ะ อ่า โอเคทุกคนครับ สรุปนะครับคลิปนี้นะครับโคตรจะเกลือนะทุกคนนะครับนะ โอ้โห ไม่ได้อะไรกลับมาเลย มันได้ เอส เอส อาร์ ด้วยคลิปนี้ได้แต่อะไร เอส อาร์ เอ็น แล้วก็ อาร์ ทุกคนโอ้โห ทุกคนครับ จบคลิปนี้ครับก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็หนึ่ง subscribe เพื่อแรงใจผมมาทำคลิปอย่างนี้ทุกคนนี้นะครับ คือใจจริงไม่อยาก ไม่อยากทำได้ทุกคนแม่งโอ้โหแม่งโคตรเกลือเลย แต่ว่าทุกคนนะครับ มันก็ว่างไปแบบหนึ่ง โอเคครับแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
I still see your shadows in my room. Can't take back the love that I gave you. It's to the point where I love and I hate you, and I cannot change you. I must replace you. Easier said than done. I thought you were the one.